ตำเส้นหมี่ยั่วๆเลยจ้า หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์พี่น้อง มาเด้อ อืม ฮอทดอก อืมอย่างแซ่บ ห่าวใส่ละ อืม
แต่ว่าใครแล้วอยู่ทางนั้นทางนี้แล้วเด้อ
บ่เด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น่าเรียบร้อยแล้วเรียกเขาแรง
ทางนี้ก็ตำบักถั่วแล้วก็อิ่มแล้ว
โอ้โดนๆได้กินเทื่อนึงตำบักแตงตำบักทั่วได้ไปกินอยู่หน้าโรงงานน่ะหน้างานน้ำพองอ่ะ
อืม
มันโดนกินเทื่อนึงโอ้แซ่บอยู่กินแล้วก็ฟุ้นไหม
บ้านยายวัน
แม่นแต่วันในวันแซ่บอยู่เขากินได้ไอ้พาราโกนพารากอนไปมันขายตัวอะไรวะเนี่ยฮัลโหลอ่า
แซ่บแซ่บพี่น้อง นัวนัว
เออเออลูกเต้ามันเป็นหนุ่มหรือยังตีได้ยังลูกเต้าเนี่ยไก่มันพอตีปีใหม่อยู่ไหนเนี่ยทำอะไรเลยเนี่ยใส่อะไรมาใส่ตู้มา